บ้า จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
EP นี้เราจะได้ไปต่างประเทศ ทีม A ก็คือทีมของตัวกับปีโป้ B ก็คือพี่โก้กัน C ก็คือเราท็อปกิน 3 ทีมนี้จะได้ไปประเทศไหนบ้าง วันนี้เราได้มาเจอกันแล้ว
Best bro
น้องรัก number one ของผม
เราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เย้
มาแบบชิวๆพร้อมไปขึ้นเครื่องบิน
เป็นทริปที่อากาศดี
เฮ้ย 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 BKK มาลดีฟ
สวิตเซอร์แลนด์ นิวซีแลนด์เขาก็เขียนอยู่นิวซีแลนด์ เปลี่ยนแว่นเถอะ
เราได้ไปอเมริกา ตัวผมเนี่ยจริงๆผมมีวีซ่าอยู่แล้วนะ นั่งพูดอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยากจะออกกล้องคนเดียว airtime ไม่ใช่นะ พี่โก้มันมาไม่ทัน มาไม่ทัน มาไม่ทัน เขาบอกนัดมาถ่ายก่อนที่สนามบินยังไม่เห็นเงาเลย